ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั้งครอบครัว เป็นครอบครัวธรรมกาย ลูกและสามีได้เข้าวัดพระธรรมกายตั้งแต่งานอัญเชิญพระบรมพุทธเจ้า ประดิษฐานในโดมมหาธรรมกายเจดีย์เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2541 และงานนี้สามีของลูกก็ได้มาบวชเป็นสามเณรแก้วด้วย ซึ่งก่อนที่สามีจะตัดสินใจบวชนั้น ได้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับสามีกล่าวคือ สามีมีอาชีพเป็นตำรวจ ได้ไปช่วยดับเพลิงที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง สามีได้รับอุบัติเหตุโดนน้ำดับเพลิงซึ่งมีความแรงสูงมาก ฉีดเข้าบริเวณใบหน้าจนล้มทั้งยืน เลือดออกจากตาทั้งสองข้าง ลืมตาไม่ได้เลย สามีถูกนำส่งโรงพยาบาล ขณะที่สามีนอนหลับตาอยู่ในรถของโรงพยาบาลนั้น ก็เห็น รูปหล่อของพระสงฆ์รูปหนึ่ง สีทองทั้งองค์ คือตอนนั้นนอนหลับตามองอะไรไม่เห็นแล้วนะ อยู่ในโรงพยาบาล จึงบอกกับท่านในใจว่า ถ้าตาไม่บอดจะไปบวชสามเณรแก้วที่วัดพระธรรมกาย คือตอนนั้นเห็นรูปหล่อพระสงฆ์รูปหนึ่งสีทอง แล้วก็อธิษฐาน เมื่อคุณหมอมาตรวจดูอาการแล้วก็บอกว่า โชคดีนะที่ไม่ถูกตาดำ จึงไม่เป็นอะไรมาก ตาไม่บอด มีแต่เพียงเนื้อเยื่อบริเวณตาทั้งสองข้างฉีกขาดเท่านั้น รักษาอยู่ไม่นานก็หาย สามีของลูกจึงมาบวชสามเณรแก้วได้ ต่อมาภายหลังสามีจึงทราบว่ารูปหล่อที่เห็นว่านั้นคือ รูปหล่อหลวงปู่สด คือพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรานะจ๊ะ เพราะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่ 21 กันยายน 2541 ลงเรื่องตะวันแก้ว สามีจึงตัดรูปหลวงปู่สด ทองคำมาเก็บไว้บูชา สามีของลูกเป็นตำรวจที่ไม่เที่ยวเตร่อุ้ย ตำรวจอุดมคติเลย ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเหล้า เป็นผู้ชายในอุดมคติของลูก สุดยอดเลย สามีตัวลูกและลูกสาวจะไปร่วมงานบุญด้วยกันเสมอสาธุ แม้ว่าจะต้องเดินทางไกลจากภาคใต้18 ชั่วโมงก็ไม่หวั่นไหวสาธุ สามีของลูกรักบุญแต่เขาก็มีความกังวลในเรื่องกฎแห่งกรรมของการทำร้ายและจับโจรผู้ร้าย แล้วบางครั้งใจก็หมองไปกับเหตุการณ์นั้นๆด้วย คุณนางลูกมีนิสัยใจคอเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบสงเคราะห์ญาติมีน้ำใจต่อทุกคน ชอบทำบุญตามประเพณีที่วัดต่างๆ แต่คุณอาก็ชอบเล่นพนันปลากัดมาก คุณอามีปลากัดที่เลี้ยงไว้อย่างดีอีกหลายตัวด้วย เมื่อปี 2537 คุณอาได้ไปที่อำเภอ เพื่อยื่นขอเปิดบ่อนเล่นปลากัด ซึ่งทางอำเภอก็อนุโมทนายินดีเห็นด้วย ก็อนุมัติให้ทำได้ แต่คุณอาทำได้ไม่นานบ่อนไม่ค่อยจะรุ่ง ในที่สุดก็ปิดบ่อนไปเองก็เป็นบุญของคุณอา ที่มาตัดรอนบาปก่อน เพราะฉะนั้นคุณอาก็ยังมีอาชีพรับเลี้ยงไก่ชนจากคนเล่นไก่ชนด้วย เอาปลาแล้วไก่ยังขาดวัวนะ โดยที่ผู้ที่จ้างคุณอาเลี้ยงไก่ชนบอกว่าคุณอาเลี้ยงไก่ได้ดี เวลามีการชนไก่ที่ไหนคุณอาก็ไปร่วมเล่นพนันชนไก่ด้วย สรุปว่าทั้งรับเลี้ยงไก่ชนและไปชนไก่ แต่คุณอามีฐานะไม่มากจึงเล่นพนันไม่กี่ร้อยบาท ไม่เหมือนคนอื่นที่เล่นกันครั้งละเป็นหมื่น จนกระทั่งปี 2542 อายุได้ 61 ปี คุณอาเกิดมีอาการหลายๆอย่างเช่นเมื่อเวลาจะพูด กว่าคำพูดจะออกมาสักคำก็ลำบากมีเสียง เอิกเอิก เหมือนไก่ เสียงอยู่ในลำคอ ปากก็สั่น ช่วงเวลาที่ไม่พูดคอจะสั่นมีการกัดฟันของตนเสียงดังกรอดกรอดอยู่ตลอดเวลา บางครั้งก็เจ็บปวดท้องปวดลำไส้บ่อยๆไปรักษาที่โรงพยาบาลคุณหมอก็หาสาเหตุไม่เจอ เวลามีอาการหนักจะดิ้นทุรนทุรายมากจนหมดแรงไป ญาติก็กังวลว่าจะเสียชีวิตอยู่หลายครั้งแล้ว ขณะนี้คุณอาอายุ 67 ปีแต่ก็ยังเลี้ยงปลากัดและไก่ชนอยู่ คุณพ่อกำลังชวนคุณอามาดูดาวธรรมที่บ้านเพราะบ้านอยู่ใกล้กัน ลูกสาวลูกเกิดในวันที่ 10 ตุลาคม 2541 ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่เกิดอัศจรรย์ตะวันแก้วลูกจึงตั้งชื่อว่าตะวันแก้ว น่าอัศจรรย์ที่เกิดกับตัวลูกคือ ตอนตั้งท้องลูกเอ๊ะวันนั้นอัศจรรย์แก้วเกิดกับวันที่ 10 เลย สองรอบใช่ไหม สองรอบ 6 กันยากับ 10 ตุลา น่าอัศจรรย์ที่เกิดกับตัวลูกคือตอนตั้งท้องลูกสาวคนนี้ลูกไม่แพ้ท้องไม่ลำบากและเจ็บท้องคลอดเลย จึงคุณหมอเป็นห่วงเกรงว่าเด็กจะแห้งเพราะมีน้ำเดินออกจากตัวลูกแล้ว เลยผ่าตัดคลอดลูกสาวออกมาขณะนี้ลูกสาวอายุได้6 ขวบแล้วเขาชอบฟังธรรมะมาก ชอบให้พรพระกับเพื่อนๆก็ท่า และได้กล่าวนำสวดมนต์หน้าเสาธงที่โรงเรียนค่ะโอ้ยสาธุ สามีลูกทำบุพกรรมอย่างไรยังเกิดอุบัติเหตุตาเกือบบอดจะแก้ไขกรรมได้ด้วยวิธีการใดคะ ด้วยบุญอะไรทำให้สามีรอดจากตาบอดมาได้ ทำไมสามีจึงเห็นรูปหลวงปู่สดทั้งๆที่ไม่รู้จักมาก่อน สามีจะได้รับวิบากกรรมใดจากการทำร้ายและจับโจรผู้ร้ายและควรทำอย่างไรในอาชีพนี้เพื่อให้รอดพ้นจากกฎแห่งกรรม คุณอาของลูกทำไมจึงมีอาการทุรนทุรายอย่างนั้นและมีโอกาสหายป่วยได้ไหมคะ ทำไมคุณหมอจึงหาสาเหตุไม่พบ กรรมจากการเล่นทั้งปลากัดและไก่ชนจะส่งผลหลังจากที่ตายแล้วอย่างไร มีอะไรเป็นผลบาปเด่นๆของการเล่นปลากัดที่แตกต่างไปจากการเอาสัตว์แบบอื่นๆมาต่อสู้กัน โดยเฉพาะเจ้าของบ่อนปลากัดจะได้รับกรรมแบบใด ด้วยบุญอะไรในการท้องลูกสาว ลูกจึงไม่แพ้ท้องไม่เจ็บท้องคลอดเลย ลูกตั้งใจว่าจะถวายลูกสาวเพื่อช่วยงานพระพุทธศาสนา ให้ได้มาเป็นอุบาสิกาที่วัดในวันข้างหน้าจะเป็นไปได้ไหมคะ มีวิชั่น ได้ดีลูกเคยเป็นเจ้ามือหวยแล้วกัน มีรายได้เข้ามามากแต่ตอนหลังไม่ได้มาสร้างบารมีกับหลวงพ่อจึงเลิกอาชีพดังกล่าวแหมดีมาก เราจะได้รับวิบากกรรมอย่างไรและควรแก้ไขอย่างไรไม่ให้วิบากกรรมส่งผล ตัวลูกมีอาการปวดหลังและลมขึ้นทำให้มึนศีรษะบ่อยมากมา6 ปีแล้ว ลูกทำบุพกรรมมาอย่างไรและควรจะแก้ไขอย่างไรคะ โลกสามีและลูกสาวเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไรคะ นี่ก็เป็นคำถามสั้นๆสำหรับ Case Study คืนนี้นะจ๊ะ เอามาฟังฝันในฝันกันนะหลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ
ี
ที่สามีตาเกือบบอดด้วยอุบัติเหตุเพราะ กำเนิดอดีตชอบต่อยมวย และมักจะเล็งไปที่ลูกในตาคู่ต่อสู้ จะลูกในตาคู่ต่อสู้กระทบกระเทือน แต่กระชกกันแบบประลองกัน ไม่ได้คิดจะเอาเป็นเอาตาย และเมื่อต่อยกันเสร็จแล้วก็ขอเข้ามากัน ต่อมาดวงตาไม่บอดและดีขึ้นเพราะบุญจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัยเหมือนเราที่เราจุดตอนเย็นๆนี่แหละ และบุญบวชช่วงสั้นในอดีตตามมาส่งผล บุญเก่าที่สามีเคยสร้างบารมีในสายพระเดชพระคุณหลวงปู่ มาตลอดจึงทำให้เห็นรูป พระเดชพระคุณหลวงปู่โดยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนจ้า ให้สามีซึ่งเป็นตำรวจให้ทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบมาจ้า แต่อย่าไปทำตามอารมณ์โกรธ หรืออารมณ์โลภหรืออารมณ์หลง เช่น เมื่อจับตัวผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยมาได้ แล้วใช้วิธีการทรมานให้เขารับสารภาพ คือทรมานด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เขารับสารภาพหรือรีดไถ หรือมีอคติสี่ อย่างใดอย่างหนึ่งเช่นฉันทาคติโทสาคติโมหคติภยาคติ ด้วยความรักความ อะไรโกรธก็ดี ความหลงความกลัวอะไรต่างๆพวกนั้น เป็นต้น ก็จะทำให้มีวิบากกรรมเบาบางลงคือถ้าไม่ทำอย่างนั้นจะเบาบางลง คือถ้าทำตามหน้าที่แล้วก็ไม่มีอารมณ์ดังกล่าวนะจ๊ะ วิบากกรรมก็จะเบาบางลง แต่แม้จะทำตามหน้าที่ไม่ได้ทำตามอารมณ์หรือมีอคติสี่ ก็ยังเสี่ยงต่อการจองเวร หรือผูกอาฆาตจากผู้ร้ายที่มีต่อเรา วิธีแก้ไขก็ให้สามีสั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้น แล้วอุทิศให้แก่ทุกๆคนที่เราจำเป็นจะต้องจับหรือทำร้ายตามกฎหมายบ้านเมือง เพื่อความสงบสุขของสังคม หนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายจ้ะ แต่ผลจากการทำงานดังกล่าวด้วยอาชีพนี้เพื่อความสงบสุขของสังคม ก็จะทำให้กรรมเบาบางลงและจะเป็นที่รักและเกรงใจของบุคคลทั้งหลาย สมบัติต่างๆของเราก็จะมีผู้คอยดูแลให้ และก็จะไม่วิบัติด้วยภัยต่างๆจ้ะ เหมือนเวลาไฟไหม้บ้านสักหลังหนึ่งเนี่ย ในหมู่บ้านนั้นน่ะ ถ้าเราโดดเข้าไปช่วยดับไฟ การเข้าดับไฟมันก็อาจจะถลอกปอกเปิกบ้าง แต่ถ้าไฟดับได้แล้วเนี่ย มันก็ไม่ไปไหม้ทั้งหมู่บ้านมันก็จะมีอานิสงส์ก็จะเป็นที่รักของชาวบ้าน และทรัพย์ของเราก็จะ ได้รับการปกป้องคุ้มครอง เพราะเราคุ้มครองทรัพย์ของทุกๆคนไว้นี่ก็ในทำนองเดียวกันพอเข้าใจไหมจ๊ะ แต่ที่จะไม่มีวิบากเลยมันก็ไม่ใช่นะ เนี่ยเห็นไหมไอ้เรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยมันไม่ยกเว้นเลย เราทำตามกฎหมายด้วยซ้ำและก็เพื่อประโยชน์สุขต่อสังคม แต่มันก็ยังมีอย่างนี้มันไม่ยุติธรรมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงที่สุดแห่งธรรมเมื่อไหร่มันถึงจะยุติ นี่เรื่องนี้มันสำคัญนะมันละเอียดอ่อน ลึกซึ้งไม่ใช่ละเอียดอ่อนลึกซึ้งทีเดียว ที่คุณอามีอาการทุรนทุรายปวดท้องปวดไส้เสียงสั่นในลำคอเพราะกรรมทรมานสัตว์ เชียร์ให้สัตว์ทำร้ายกัน ยินดีในการทรมานของสัตว์ดังกล่าวคือปลากัดและชนไก่ ที่คุณหมอหาสาเหตุไม่พบเพราะกรรมดังกล่าวบดบังไว้ เลยหมอก็เลยหาไม่เจอ ถ้าคุณอาหักดิบเลิฟสิ่งทั้งหลายดังกล่าวและหันมาทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาปล่อยสัตว์ปล่อยปลา อุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์ที่เราไปทรมานเขาไว้หนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายจ้ะ การจากการเล่นปลากัดและชนไก่ก็จะทำให้ใจเศร้าหมองและไปอบายภูมิจ้ะ กรรมเด่นๆของเจ้าของบ่อนปลากัดก็จะคล้ายๆกับเจ้าของบ่อนชนไก่ โดยเปลี่ยนสภาพจากไก่มาเป็นปลาจ้ะเช่น เมื่ออยู่ในมหานรกขุมหนึ่งหรือขุมหก คือทั้งฆ่าและก็พนันพนันก็ขุมหก โดยจะเป็นสัตว์นรกกึ่งคนกึ่งปลาที่จะมีนายนิริบาลที่เกิดจากกรรม แปลงเป็นปลากัดมีฟันเหล็กแหลมมาคอยกัด ทรมานตนเองจนตายทุกทรมานมากยาวนาน และเมื่อผ่านขั้นตอนมายังอุสธนรกยมโลกแล้วก็ไปเป็นปลากัด ที่เขานำมากัดกัน ดังที่ตัวเคยทำตอนเป็นมนุษย์ ด้วยกรรมดังกล่าวเป็นต้นแต่จะยาวนานกว่าคนอื่นเพราะเป็นเจ้าของบ่อน เจ้าของบ่อนจะโดนทุกข์ทรมานนานกว่า ที่ลูกไม่เจ็บท้องและไม่แพ้ท้องลูกสาวคนนี้เพราะเด็กมีบุญมาเกิดจ้ะ ลูกสาวคนนี้มีบุญถ้าลูกประคองเอาไว้ให้ดีก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะให้เขาเป็นอุบาสิกาในวัดจ้ะในอนาคต แต่ต้องประคองไว้ให้ดี ลูกเคยเป็นอดีตเจ้ามือหวยและมาเลิกภายหลัง ก็จะมีวิบากกรรมคือ สมบัติก็จะมีวิบัติติดมา เพราะได้มาจากความหลงงมงายของเพื่อนมนุษย์ คือเพื่อนมนุษย์มีความหลงงมงายก็มาแทงกัน ซึ่งเสียมากกว่าได้เนี่ย สมบัติก็จะมีเหตุอันตรธานโดยประการต่างๆสมบัติของเจ้ามือหวยเนี่ย จะแก้ไขก็ให้ลืมอดีตที่ผิดพลาดให้หมดให้เริ่มต้นทำบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้นให้มากๆจ้ะ ตัวลูกฆ่าสัตว์ทำอาหารและมีปัญหาเรื่องรับประทานอาหารจึงทำให้ปวดหลังลมขึ้นมึนศีรษะ ให้ลดน้ำหนักลงโดยเลือกอาหารที่ย่อยง่ายและทานแต่พอดีก็จะทำให้ดีขึ้นจ้ะ ลูกสามีและลูกสาวเป็นครอบครัวธรรมกายมาหลายชาติ ชาตินี้ก็ให้สร้างบารมีให้เต็มที่ทุกบุญแล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษจ้า เรามาดูภาพกัน สามีเกือบตาบอดเพราะกรรมในอดีตชอบต่อยมวยและมักจะเล็งไปที่ลูกในตาคู่ต่อสู้ มาตรงเนี่ยตรงลูกในตาระวังเถอะ จนลูกในตาคู่ต่อสู้กระทบกระเทือนแต่ชกกันแบบประลองกันไม่ได้คิดจะเอาเป็นเอาตายและเมื่อต่อยกันเสร็จแล้วก็ขอขมา ต่อมาดวงตาไม่บอดและดีขึ้นเพราะบุญที่จุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย และบุญบวชช่วงสั้นในอดีตตามมาส่งผล บุญเก่าที่สามีเคยสร้างบารมีในสายพระเดชพระคุณหลวงปู่มาจึงได้เห็นรูปพระเดชพระคุณหลวงปู่โดยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนได้ ให้สามีซึ่งเป็นตำรวจทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบมาแต่อย่าไปทำตามอารมณ์โลภโกรธหลง เช่นเมื่อจับผู้ต้อง สงสัยมาได้แล้วทรมานให้เขารับสารภาพ หรือรีดไถหรือมีอคติสี่อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นต้น ก็จะทำให้มีวิบากกรรมเบาบางลง แต่ก็ยังเสี่ยงต่อการจองเวรหรือผูกอาฆาต ต้องแก้ไขโดยสามีสั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้นแล้วอุทิศให้แก่ทุกคนที่เราจำเป็นจะต้องจับหรือทำร้ายตามกฎหมายบ้านเมือง และเพื่อความอยู่เป็นสุขของสังคมหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหาย แต่ผลจากการทำงานอาชีพนี้เพื่อความสงบสุขของสังคมจะทำให้กรรมเบาบางลง และจะเป็นที่รักและเกรงใจของบุคคลทั้งหลายสมบัติต่างๆของเราก็จะมีผู้คอยดูแลให้และไม่วิบัติวิภัยต่างๆ ที่คุณอามีอาการทุรนทุรายปวดท้องปวดไส้เสียงสั่นในคอเพราะกรรมทรมานสัตว์ เสียสัตว์ทำร้ายกันยินดีในการทรมานสัตว์คือปลากัดชนไก่ ที่คุณหมอหาสาเหตุไม่พบเพราะกรรมดังกล่าวบดบังไว้ ถ้าคุณอาหักดิบเลิกสิ่งทั้งหลายดังกล่าว และหันมาทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาที่ส่วนกุศลให้กับสัตว์ที่เราไปทรมานเขาไว้หนักก็จะเป็นเบาเบาจะหาย กรรมจากการเล่นปลากัดและชนไก่จะทำให้ใจเศร้าหมองและไปอบายภูมิ กรรมในเด็กเจ้าของบ่อนปลากัดจะคล้ายๆกับเจ้าของบ่อนชนไก่ โดยเปลี่ยนสภาพจากไก่มาเป็นปลา เช่นเมื่ออยู่ในมหานรก ขุมหนึ่งหรือขุมหก โดยจะเป็นสัตว์นรกกึ่งคนกึ่งปลา จะมีนายนิริวารที่เกิดจากกรรมแปลงเป็นปลากัดมีฟันเหล็กแหลมมาคอยกัด ทรมานตนเองจนตายทุกทรมานยาวนาน นี่ดูภาพเลย เห็นหรือเปล่าจ๊ะ นี่ หัวคนตัวปลา บางทีก็ไม่เป็นอย่างนี้มันก็สลับกันก็มี เป็นเรื่องที่ ต้องศึกษาให้ครบวงจรก่อนที่จะไป ปักเล่นประกาศอะไรต่างๆหรือชนไก่หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ แล้วผ่านขั้นตอนมายังอุสธนรกคือขุมบริวารมายมโลกแล้วไปเป็นปลากัดที่เขานำมากัดกัน ตั้งที่ตัวเคยทำตอนเป็นมนุษย์ด้วยกรรมดังกล่าวเป็นต้นแต่จะยาวนานกว่าคนอื่นเพราะเป็นเจ้าของบ่อน ที่ลูกไม่เจ็บท้องและไม่แพ้ท้องลูกสาวคนนี้เพราะเด็กมีบุญมาเกิด ลูกสาวคนนี้ถ้า มีบุญถ้าลูกประคองไว้ให้ดีจะมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะให้เขาเป็นอุบาสิกาในวัด ลูกเคยเป็นอดีตเจ้ามือหวย และมาเลิกภายหลังจะมีวิบากกรรมคือสมบัติจะมีวิบัติติดมา เพราะได้มาจากความหลงงมงายของเพื่อนมนุษย์ สมบัติจะมีเหตุอันตรธานด้วยประการต่างๆจะแก้ไขก็ให้ลืมอดีตที่ผิดพลาดให้หมด ให้เริ่มต้นทำบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้นให้มากๆ ตัวลูกฆ่าสัตว์ทำอาหารและมีปัญหาเรื่องรับประทานอาหาร จึงทำให้ปวดหลังลมขึ้นมนุษย์ให้ลดน้ำหนักลงโดยเลือกอาหารที่ย่อยง่ายและทานแต่พอดีก็จะทำให้ดีขึ้นจ้า ลูกสามีและลูกสาวเป็นครอบครัวธรรมกายมาหลายชาติ ชาตินี้สร้างบารมีให้เต็มที่ทุกบุญแล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษจ้า